อีกสีหนึ่งมาดูดิ นี่ครับผมเป็นไง ได้มาแล้วครับผม2หัวนะทุกคน สวัสดีครับลุงเนท FF นะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่เกม Garena Free Fire Max อย่างเช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของค่ำคืนวันนี้นะครับผมเวลาเที่ยงคืนนะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมทุกคนครับก็สำหรับกิจกรรมในค่ำคืนวันนี้นะครับผมวันที่ 11 เดือน 11 นะฮะนี่ครับผม 11 11 นะดีนดีไอเทมปังนะครับผมนี่ครับผมก็จะเป็นการกลับมาของชุดสกายเม็กนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะเป็นการสุ่มกล่องด้วยนะครับผมในรอบนี้นะครับผมก็เป็นหัวฮิตของผู้หญิงด้วยนะครับผมหัวอันนี้ก็ สวยดีนะครับผมสองสีด้วยนะครับผมนี่ครับโอ้โหก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่เนทจะมาสุ่มนะครับผมให้น้องๆได้ดูด้วยว่าเอ้ยมันเสียกี่เพชรนะครับผมเสียกี่กล่องแล้วมันจะออกยากออกง่ายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากลุงเนทเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เนทด้วยนะครับผมทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกิจกรรมอื่นกันก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมวันนี้พี่เนทมีเว็บสุ่มเพชรมาแนะนำนะครับผมก็คือเว็บ iPay Game นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวิธีการล็อกอินนะครับผมทุกคนสามารถล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่เนทล็อกอินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนวิธีการเติมเงินนะครับผมเราสามารถโอนเบอร์ wallet ตามตรงนี้ได้เลยนะครับผมเห็นไหมมันจะมีวิธีการโอนให้เราอยู่นะครับผมนี่ครับเขาเขียนไว้อยู่แล้วนะในช่องนะครับผมกรุณาระบุเบอร์ที่โอนนะครับผมเช่นอะไรนะครับผมเราโอนไปจากเบอร์อะไรแล้วก็ใส่ เบอร์ของเราไปแล้วก็ ระบุจำนวนเงินที่เราต้องการจะโอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับผมส่วนเกมที่พี่เนทจะเล่นในวันนี้นะครับผมแน่นอนฮะวันนี้ครับเราจะมาหาเพชรเพื่อสุ่มกิจกรรม Free Fire กันนะครับผมนี่ก็จะเป็นเกมนี่ครับผมสุ่มการ์ดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่เนทขอใส่ UID ของพี่เนทก่อนนะครับผมนี่ฮะ ก็สำหรับ UID ตรงนี้นะครับผมพี่เนทว่าที่เว็บนะครับผมให้พวกเราใส่เนี่ยแสดงว่า ถ้าเกิดว่าเราสุ่มออกนะครับเพชรน่าจะเข้าตัวเลยนะครับผมก็น้องๆนะครับผมอย่าใส่ UID ปลอมนะครับผมแนะนำให้ใส่ UID จริงนั่นเองนะครับผมทุกคนครับมาทุกคนครับวันนี้พี่เนทมีอยู่300เครดิตนะครับผมทุกคนเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะเอาใบไหนดีเอากะ นี่ มาเลยว่ะทุกคนรอบแรกก็มาแล้วอะครับนี่ฮะ ใบไหนต่อใบไหนต่อใบที่2 20เครดิต ใบ ใบที่3นะครับผมเอาใบนี้แล้วกันอ๋อทุกคนพี่ได้ไปดูวิธีการเล่นมาแล้วนะครับผมมันสุ่ม3ครั้งแล้วก็มันจะรีนะครับผมให้เราสุ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือชุดหนึ่งเราจะสุ่มได้3กราฟนั่นเองนะครับผมโอเคมาทุกคนเดี๋ยวขออีกใบหนึ่งแล้วกันนะครับเอาใบนี้เลยแล้วกันเฮ้ยทุกคน1,801เพชรว่ะทุกคนก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะลองสุ่มนะครับผมเดี๋ยวพี่ได้จะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ไปชมคลิปกันต่อเลยและอีกหนึ่งกิจกรรมถัดมานะครับผมก็คือนี่ครับผมต้อนรับดีนดีนะครับผมเดือน11เติมแค่1เพชรนะครับรับเด็ดตัวใหม่นะครับผมก็คือผู้รอดชีวิตใหม่นั่นเองนะครับนี่ครับ ออโทชื่อออโทนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมเติมเพชรนะครับผม1เพชรนะจะอยู่ตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่15พฤศจิกายนเลยนะครับผมก็มีเวลาอยู่ประมาณ 5-6 วันนั่นเองนะครับผมก็ใครที่ อยากจะได้นะครับผม เดี๋ยวรอติดตาม live stream พี่เนตด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่เนตว่าพี่เนตจะไปแจกใน live stream นะครับผมสำหรับตัวละครตัวใหม่นี้นะครับผมโอเคมาทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านค้าแล้วนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่เนตจะมาสุ่มนะครับผมนี่ครับชุดสกายเม็กให้พวกเราได้ดูว่าเอ้ยมันออกยากออกง่ายยังไงก็นะครับผมเดี๋ยวรอดูติดตามคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เนตด้วยนะครับผมทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเอาเลยดีกว่านะครับผมกี่กล่องดีวะ พี่เนตขอสัก sample สักกี่กล่องดี ถ้า40กล่อง ลด 1,000 อ่ะ เอ้ยลด150ขอไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่เนตขอเหมาเลยแล้วกันนะครับผม400ไม่ใช่สิ40กล่องเป็นอะไรวะ40กล่องนะครับเหมาเลยแล้วกันนะฮะนี่ ตึง มาดิ ดูดิเฮ้ยเสื้อออกมาทุกคนเฮ้ยมาทุกคนเรียบร้อยครับหัวได้แล้ว หัวได้แล้วว่ะทุกคน เอาแล้วหัวมันออกมาอย่างนี้คือยังไงอ่ะจบคลิปเลยเหรอ หรือไงอ่ะ <laughs> แต่จริงๆก็อยากได้ชุดนี้อยู่นะ เอาอีกหัวหนึ่งแล้วกันมาพี่เนทแถมให้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กันเยอะๆนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่เนทจะสุ่มเอาอีกสักหัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับนี่ครับหัวสีน้ำตาลนะทุกคนนี่หัวนี้นะ ชุดไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมได้หัวก็โอเคแล้วนะครับผม ลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะ20กล่องไปทุกคนลองดูดิว่าเอ้ยมันออกยากหรือเปล่านะทุกคนดูนะ รอบแรกพี่เนทเสียไป850นะครับผมรอบนี้เสียไป400เพชรนะครับ ลองคิดตามเห็นไหม มาแล้ว เสื้อมาเฉยเลยว่ะ <laughs> เฮ้ย99โอเคนะครับ พี่เนทขอซื้ออีกสักกล่องหนึ่งแล้วกัน โอเคแลกเลยแล้วกันนะครับผมนี่ครับ เรียบร้อยครับแลกมาเลยแล้วกันนะครับได้2หัวละชุดไม่ค่อยเท่าไหร่นะพี่ว่าชุดพี่ไม่ค่อยชอบอะแต่ว่าหัวมันสวยดีนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ซีได้เสียไปเท่าไหร่วะกิจกรรมนี้850และก็400ประมาณ 1,250 เพชรนะครับผมไม่ได้เสียไปเนาะ ก็เดี๋ยวลอง เข้าไปดูซิว่า
Everything for the family.
จะสวยงามสักขนาดไหนนะครับ
Another
ทุกคนดูสิ <laughs> น่ารักแหละ แล้วอีกอันหนึ่งอีกสีหนึ่งมาดูดิ นี่ครับผมเป็นไง ได้มาแล้วครับผม2หัวนะทุกคน สีไหนสวยกว่ากันทุกคนคิดว่าสีไหนสวยกว่ากันครับ สีนี้ หรือ สีนี้มันต่างกันแค่สีครับ มันก็สวยทั้งสองแบบนะครับพี่ว่า นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับกิจกรรมในช่วงนี้ก็ยังไม่หมดนะครับผมยังมีกิจกรรมของBooyah Day ด้วยนะครับผม นี่ เดี๋ยวพี่ได้พาไปดูนิดนึงนะครับผมสำหรับกิจกรรม Booyah Day เนี่ย ก็ นี่เลยครับผมภารกิจ Booyah Day นะครับผมตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายนนะครับผมจนไปถึงวันที่14พฤศจิกายนนะครับผม2564นะครับก็สามารถมา login แล้วก็ลงเล่น60นาทีนะครับผมเพื่อรับโทเค็นตรงนี้แล้วก็นำมาแลกนะครับผมนี่ครับเป็น ของเป็นไอเทมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปืนนะครับผมนี่ครับต่างๆนานาเลยแล้วก็มีนี่ด้วยนะทุกคน ไฟอะไรต้นกำเนิดเป็นโทเค็นอัพ skin ปืนเนี่ย นะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนกิจกรรมของ นี่ครับยังไม่หมดนะทุกคน Booyah Day ยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะเลยนะครับผมนี่ครับ login ซ่านะทุกคนรับ กล่องดวงใจฟรีๆเลยนะครับผมในวันที่13แล้วก็14พฤศจิกายนนะครับผมเท่านี้ยังไม่หมดนะทุกคนโหมดใหม่มาแล้วทุกคนรู้แล้วหรือยังนะครับ รู้แล้วหรือยังนี่ทุกคน 44ครับมาใหม่แล้วครับแผนที่ใหม่ครับตะลุยโหมดใหม่ 44 ตั้งแต่วันที่10พฤศจิกายนจนไปถึงวันที่14พฤศจิกายนเลยนะครับผมก็เราสามารถมาลงเล่นนะครับผมนี่ครับ แผนที่ใหม่นะฮะตามที่เขากำหนดเลยนะครับผม15รอบนะครับผมก็จะได้รับกระเป๋าไปด้วยเลยนะครับผมแล้วก็มีตั๋ว Waypoint Royal แล้วก็ Gold Royal ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละนะครับพี่เดชก็ได้มาแล้วนะ2หัวนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการกดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากพี่เนทด้วยนะครับผมแล้วก็คืนนี้ หลับฝันดี นะครับผมบ๊ายบายฮะ